สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงปรากฏการณ์ครั้งสำคัญ ที่ได้เกิดขึ้นและถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ส่งผลต่อดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศีเป็นอย่างมาก ปรากฏการณ์นี้มีชื่อว่าปรากฏการณ์สุริยคราสหรือสุริยุปราคา เป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาติ เกิดขึ้นเมื่อดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และโลก โคจรมาเรียงอยู่ในแนวเดียวกัน โดยมีดวงจันทร์อยู่ตรงกลาง เกิดขึ้นเฉพาะในวันที่ดวงจันทร์มีดิถีตรงกับจันทร์ดับและเมื่อสังเกตจากพื้นโลกก็จะเห็นดวงจันทร์เคลื่อนเข้ามาบดบังพระอาทิตย์ แต่ในทางโหราศาสตร์มีความเชื่อว่าปรากฏการณ์สุริยคราสหรือสุริยุปราคานี้เป็นปรากฏการณ์ที่ดาวพระราหูบดบังแสงของดาวพระอาทิตย์ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพระราหูอมพระอาทิตย์นั่นเองค่ะและปรากฏการณ์ในครั้งนี้ที่เกิดขึ้นนี้เป็นการอมแบบเต็มดวงนะคะ มันก็จะมีการอมหลายรูปแบบ แบบครึ่งดวง แบบเต็มดวง หรืออมแบบเสี้ยว การเกิดปรากฏการณ์สุริยคราสในครั้งนี้เป็นการเกิดแบบเต็มดวงค่ะ นั่นก็คืออิทธิพลของดาวพระราหู ครอบงำแสงของดาวพระอาทิตย์ บดบังแสงของดาวพระอาทิตย์แบบเต็มๆค่ะ ดังนั้นในคลิปวิดีโอนี้เรามาเช็คกันเลยนะคะว่า อิทธิพลของปรากฏการณ์สุริยคราสหรือสุริยุปราคาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ จะส่งผลต่อดวงชะตาของคุณอย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลค่ะปรากฏการณ์สุริยคราสหรือสุริยุปราคาได้เกิดขึ้นในวันที่ 8 เมษายน ปี 2567 แต่อิทธิพลของปรากฏการณ์นี้จะไม่ได้ส่งผลแค่วันที่ 8 เพียงวันเดียวนะคะ จะส่งผลก่อนวันที่ 8 12 วัน และส่งผลหลังจากวันที่ 8 ไปอีก 12 วัน นับรวมกันทั้งหมดก็คือ 25 วันโดยประมาณค่ะอิทธิพลของการเกิดปรากฏการณ์สุริยคราสนี้จะส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นปรากฏการณ์ที่ดาวพระราหูได้บดบังแสงของดาวพระอาทิตย์ ซึ่งดาวพระราหูสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนั้น ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณค่ะ และดาวพระอาทิตย์ก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเงินก้อนใหญ่ก้อนโต ความสำเร็จ โชคลาภวาสนาค่ะในจังหวะที่เกิดปรากฏการณ์สุริยคราสก็ได้เกิดขึ้นที่ราศีมีน นั่นก็คือเกิดอยู่ที่เรือนอริของดวงชะตาค่ะ ปรากฏการณ์นี้จะส่งผลต่อชาวลัคนาราศีตุลในหลายๆแง่มุม มีทั้งมุมที่ดีและมุมที่ร้าย ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนมากแล้ว ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบกระทันหัน เป็นเรื่องราวที่คาดไม่ถึง นึกไม่ถึง ซึ่งชาวลัคนาราศีตุลก็ต้องพึงระมัดระวังและรอบคอบให้มากค่ะสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังและรอบคอบก็เป็นเรื่องของการเงินการทองโชคลาภหรือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตค่ะเนื่องจากดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะหากชาวลัคนาราศีตุลท่านใดจะต้องทำธุรกรรมทางการเงินสำคัญสำคัญไม่ว่าจะเป็นการร่วมหุ้นร่วมลงทุนหรือการให้ใครบางคนหยิบยืมหรือแม้แต่การใช้เงินในการทำอะไรเป็นเงินก้อนคุณก็ต้องพึงระลึกพิจารณาให้รอบคอบว่าเงินที่คุณจ่ายไปตรงนี้มันจะก่อเกิดผลประโยชน์กลับมาได้หรือไม่ไม่ได้ถูกหลอกถูกลวงใช่หรือไม่ซึ่งชาวลัคนาราศีตุลคะในระยะที่เกิดปรากฏการณ์สุริยคราสนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณมีรายจ่ายจุกจิกรายจ่ายฉุกเฉินแบบปุบปับฉับพลันค่ะชาวตุลก็ต้องวางแผนในเรื่องของการเงินการทองของตัวเองให้ดีอย่าประมาทเกี่ยวกับเรื่องของเงินนะคะแม้จะเป็นเงินก้อนเล็กก้อนน้อยก็ตามเงินยิบย่อยก็ตามคุณก็ต้องดูให้ดีต้องพยายามรักษาผลประโยชน์ของตัวเองค่ะไม่เช่นนั้นคุณอาจจะถูกหลอกถูกลวงมีมิจฉาชีพเข้ามาหรือมีคนที่ไม่หวังดีต่อตัวคุณเข้ามาข้องแวะข้องเกี่ยวอาจจะมีเรื่องราวของการคดโกงหรือการถูกปล้นถูกขโมยเข้ามาด้วยนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลประการต่อมาสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังคือเรื่องของลูกหลานบริวารค่ะเพราะดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะปุตตะหมายถึงบุตรบริวารลูกน้องคนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณเมื่อดาวพระราหูโคจรมาบดบังแสงของดาวพระอาทิตย์ในเรือนอริของดวงชะตาเกิดเป็นปรากฏการณ์สุริยคราสนี้ชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่ต้องทำงานข้องเกี่ยวกับลูกน้องบริวารทำงานร่วมกันกับคนที่อายุน้อยกว่าก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังให้ดีค่ะเขาอาจจะนำปัญหานำเรื่องราวจุกจิกใจมาสู่ตัวคุณได้อาจจะเป็นปัญหาทางด้านการเงินหรือเป็นปัญหาทางด้านสุขภาพอย่างเช่นเขาป่วยเขาไม่สบายไม่สามารถมาทำงานให้คุณได้หรือเกิดเหตุฉุกเฉินฉับพลันบางอย่างที่ทำให้เขาติดขัดติดธุระไม่สามารถที่จะดำเนินงานให้กับคุณได้ลักษณะนี้ก็เป็นไปได้ค่ะหรือชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่เป็นพ่อแม่มีลูกมีหลานช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ลูกหลานว่านอนสอนยากนิดนึงนะคะเป็นช่วงที่เขาถกเถียงและแข็งข้อต่อคุณแต่อย่างไรก็ตามชาวลัคนาราศีตุลคะไม่ใช่แค่เรื่องของลูกน้องหรือบริวารลูกหลานนะคะคนใหม่ๆที่เข้ามาข้องแวะข้องเกี่ยวกับตัวคุณในระยะนี้คุณก็ต้องพึงระมัดระวังค่ะเพราะปุตตะหมายถึงของใหม่หมายถึงคนใหม่หมายถึงความรักครั้งใหม่หากชาวลัคนาราศีตุลเป็นคนโสดและกำลังเรียนรู้ศึกษาดูใจกับใครบางคนคุณก็ต้องค่อยๆดูค่อยๆศึกษาอย่ารีบตกลงปลงใจค่ะบางทีคนใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณอาจจะสร้างปัญหาให้กับคุณได้อย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียวรวมไปถึงเรื่องราวของสิ่งของใหม่ๆที่คุณได้รับมาเช็คสักนิดหนึ่งนะคะว่าได้มาด้วยความสุจริตหรือไม่ ได้มาด้วยความชอบธรรมหรือไม่เพราะมันอาจจะมีเรื่องราวพัวพันกับเรื่องของข้อกฎหมายหรืออะไรบางอย่างที่มันไม่ชอบมาพากลค่ะ และประการต่อมาชาวลัคนาราศีตุลก็ต้องพึงระมัดระวังเรื่องของคำพูดคำจาการติดต่อการเจรจาการประสานงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ๆก็ควรที่จะเป็นไปอย่างอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะเพราะการพูดทุกคำพูดที่ออกมาจากปากของเรามันจะกลายเป็นนายของเรามันจะมีอำนาจมาบีบบังคับให้เราต้องกระทำตามสิ่งที่เราพูดไว้เพราะฉะนั้นคำพูดถือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะในระยะนี้คุณต้องระมัดระวังจะพูดอะไรต้องคิดก่อนพูดพิจารณาไตร่ตรองให้ดีก่อนพูดและไม่ควรที่จะพูดให้ร้ายไม่ควรที่จะป้ายสีใครและก็หลีกเลี่ยงการวิพากษ์วิจารณ์ใครไว้ก่อนค่ะในช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ที่คำพูดของคุณจะก่อเกิดศัตรูหรือก่อเกิดเรื่องราวที่ไม่พึงประสงค์เข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะปรากฏการณ์นี้อย่างที่สมัยได้บอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปว่ามันจะสามารถให้ทั้งผลดีและผลร้ายต่อดวงชะตาหากชาวตุลท่านใดมีพื้นดวงชะตาที่เข้มแข็งแข็งแกร่งคุณก็อาจจะได้รับผลดีจากปรากฏการณ์ครั้งนี้ไปแต่ถ้าหากชาวลัคนาราศีตุลท่านใดมีพื้นดวงชะตาที่ไม่ได้เข้มแข็งคุณก็อาจจะเจอกับอุปสรรคและปัญหาอย่างที่สมัยได้กล่าวมานะคะแต่อย่างไรก็ตามสมัยก็เชื่อว่าชาวตุลจะสามารถผ่านพ้นเรื่องราวอุปสรรคต่างๆไปได้เนื่องจากพื้นดวงชะตาของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่มีความเข้มแข็งอย่างมากและเชื่อว่าชาวลัคนาราศีตุลจะสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้อย่างดีค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลหากชาวตุลมีเวลาอยากจะแนะนำให้ทำบุญทำทานโดยเฉพาะการทำบุญที่เป็นการเสริมกำลังของดาวพระอาทิตย์เนื่องจากดาวพระอาทิตย์ถูกเงาของดาวพระราหูบดบังไปนะคะดังนั้นการทำบุญโดยการเติมน้ำมันตะเกียงถวายเทียนถวายหลอดไฟหรือแม้แต่การบริจาคค่าไฟก็จะเป็นการเสริมกำลังให้กับดาวพระอาทิตย์ได้เป็นอย่างดีค่ะหากชาวตุลท่านใดได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณนั้นพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมรับพลังงานดีๆจากปรากฏการณ์สุริยคราสหรือปรากฏการณ์สุริยุปราคาที่ได้เกิดขึ้นให้ส่งผลดีต่อดวงชะตาของคุณให้คุณได้ประสบพบเจอกับเรื่องราวของความเจริญก้าวหน้าค่ะก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ